สวัสดีครับ ผมจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม Easy Lotto ครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการคำนวณ หวยยี่กี หวยหุ้น หวยรัฐบาลนะครับ ซึ่ง เรามีเวอร์ชั่นทดลองใช้งาน ให้ท่านใช้งานได้ด้วยนะครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ใช้งานโปรแกรมอย่างไรแบบฟรีๆไม่ต้องเสียเงินนะครับ แต่ว่ามีจำกัดอายุนะครับ คือใช้ได้ 1 วัน นะครับ เดี๋ยวผมจะแจกลิงก์ไว้ในวิดีโอนะครับ ท่านเข้าไปตามลิงก์ด้านบนนี้ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับ บันทึกจากหน้าจอคอมนะครับ โอเคครับ เมื่อท่านเข้ามาที่ตัวโปรแกรมแล้วก็จะเห็นอย่างที่เราเห็นเนี้ย เมื่อเข้ามาถูกต้องนะครับ กดที่สมัครสมาชิกเลยครับ อันดับแรก นะครับ แล้วก็นะครับก็จะมี 3 สิ่งที่โปรแกรมถามนะครับขออนุญาตซูมนิดนึงนะฮะ เบอร์โทรศัพท์ รหัสผ่านแล้วก็ Line ID ของเรานะครับ เราก็ใส่เบอร์ของเราลงไป 0 ครับ 111 แล้วก็ตามความเป็นจริงที่ท่านใช้อยู่นะครับ ว่ากันไปนะครับ รหัสผ่านก็เอาง่ายๆครับ 1 2 3 4 นะครับ หรือเป็นรหัสผ่านอะไรก็ได้ที่ท่านจำได้นะครับกำหนดเองนะครับ แล้วก็ Line ID ของเรานะครับ Line ID ตรงนี้ถ้าท่านไม่มีก็ใส่เป็นเบอร์โทรเข้าไปก็ได้นะครับ เบอร์โทรของท่านเองนะครับ ตัวนี้สำคัญนะฮะ เพราะว่าในอนาคต หากท่านต้องการใช้โปรแกรมในระยะยาวเนี่ย เขาจะมีห้อง Line VIP ฮะให้เราเข้าไปใช้งาน ซึ่งจะยึดโยงกับ Line ID ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ควรจะใส่ข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ แล้วก็กดที่สมัครสมาชิกครับ แค่นี้ครับง่ายๆขั้นตอนการสมัคร เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มา ทำการล็อกอินโปรแกรมได้เลยนะครับ ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เราสมัครไปเมื่อกี้นี้นะครับ กับรหัสผ่านที่เรากำหนดเองเมื่อกี้นี้เข้าไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ ทุกอย่างก็พร้อมใช้งาน นะครับ โอเคครับ ต่อไปจะเข้าสู่การใช้งานโปรแกรมนะครับ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกแบบฟรีเสร็จแล้ว ครับ เข้ามาแล้วก็จะเจอแบบนี้ครับผม หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะฮะ เมื่อล็อกอินเข้ามาจะเจอ QR code นี้นะครับ แล้วก็เจอ Line ID ของทางแอดมินนะครับ เพื่อเอาไว้ติดต่อกัน หรือว่าเอาไว้ดึงเข้าสู่ Line กลุ่ม ในกรณีที่ท่านชำระเงินแบบรายเดือนแล้วนะครับ หน้าแรกก็ไม่มีอะไรครับ มีการรายงานผลหวยหุ้นหวยรัฐบาลนะครับ แล้วก็เลขยี่กี4เว็บหลัก ที่โปรแกรมคำนวณได้ในขณะนี้นะครับ ในอนาคตจะมีเว็บอื่นๆมากขึ้นนะครับ ผมจะสาธิตการ เล่นเว็บ หวยยี่กีเว็บเจดแล้วกันนะฮะเจษฎาเบ็ดตัวนี้นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้คำนวณได้ทั้งหมด 4 อย่างนะครับ ก็คือนะครับ เจษฎาเบ็ดนะครับเจษฎาเบ็ดห้อง VIP นะครับ แล้วก็ marvinbet.com แล้วก็หวยสีฟ้าที่เราคุ้นเคยกันนะครับ อยากจะให้โปรแกรมคำนวณตัวไหนเราก็กดตัวนั้นครับ มันก็จะเป็นสีเขียวสว่างขึ้นมาแบบนี้ นะครับ แบบนี้ครับ บนมือถือกับบนคอมทำได้เหมือนกันหมดนะครับ วันนี้ผมจะสาธิตการเล่นเลขปักนะครับของ เจษฎาเบ็ดแล้วก็ไปที่แท็บเลขปักตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ กดเลือกเว็บที่เราจะต้องการคำนวณนะครับ ท่านก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวเลขนี้โผล่มานะฮะ โปรแกรมมันจะคำนวณให้เองอัตโนมัติทุกรอบนะฮะเราไม่ต้องป้อนอะไรเลย นั่งกด refresh หน้าจอ reload หน้าจออย่างเดียวก็พอนะครับ ทุกๆ 15 นาที อย่างในรอบนี้เป็นรอบที่ 21 นะครับ โปรแกรมบอกว่า ท่านควรจะเล่นปักหน่วยบน นะครับ ปักหน่วยบนเลขที่ควรจะเล่นก็คือ 1 2 3 4 5 6 นะครับ และโปรแกรมก็บอกด้วยว่าเลขตัวนี้มาจากสูตรไหนนะครับ มันบอกว่ามาจากสูตร P54 ซึ่งสูตร P54 นี่ใน 10 รอบที่ผ่านมานี่ถูก 8 ครั้ง ผิด 2 ครั้งนะฮะ เราอยากรู้ว่าสูตร P54 สถิติมันเป็นยังไง ไม่ยากครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มาดูที่คำว่า P54 เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนะ เห็นไหมฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตย่อลงนิดนึงนะครับ จะเห็นว่า มันจะมีสีเขียวและสีแดงนะฮะ สีเขียวและสีแดง สีเขียวหมายความว่าในรอบที่ผ่านๆมาเนี่ยโปรแกรมคำนวณถูกนะครับ ส่วนสีขาวคือโปรแกรมคำนวณผิดนะครับ ดูจากซ้ายไปขวานะฮะ ดูจากซ้ายไปขวา อย่างเช่นรอบที่ 10 นะครับ รอบที่ 11 นะฮะ เลข P54 บอกว่าคุณควรจะแทงเลข 4 5 6 7 8 9 นะครับ ซึ่งมันก็ถูก มันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนในรอบที่ 21 นะครับ บอกว่าท่านควรจะแทงเลขนี้เป็นสีแดง สาเหตุที่เป็นสีแดง เพราะว่าโอกาสถูกมันมีมากที่สุดนะครับ โปรแกรมจะแจ้งเป็นสีแดง ซึ่ง ไม่ได้มีสูตรเดียวนะฮะ ยังมีสูตรเลขปักอีกเยอะแยะข้างล่างให้ท่านเลือกเล่นเองเลย นะครับ ไม่ต้องตามโปรแกรมก็ได้ ถ้าใครที่ชำนาญแล้วเลือกเล่นเองเลย อย่างเช่นนะฮะ เห็นไหม จะมีอยู่สูตรหนึ่งชื่อว่า ปัก 10 บนนะครับ P189 ใช่ไหม ที่ผ่านมา 10 รอบคำนวณไม่ผิดเลยนะฮะ ไม่ผิดเลย อันนี้ก็น่าเล่นนะ ครับ แล้วแต่ใครชอบครับ บางท่านก็เก่งแล้วก็เลือกเอง บางท่านยังไม่ชำนาญก็ให้โปรแกรมมันเลือกให้ นะครับ โอเคครับ นอกจากเลขปักแล้วนะครับ โปรแกรมนี้ยังมีเลขเสียวนะครับ เลขตัวเดียวนะครับ มีอีกหลายสูตรเห็นไหมฮะ บางสูตรก็ ไหลยาวเลย สีเขียวเยอะๆนี่คือถูกทั้งหมดนะฮะคำนวณถูกนะครับ หรือจะไม่ชอบเป็นเลขคงตัวก็เป็นเลขที่ปรับค่าได้ตลอดเวลา พวกนี้มันจะคำนวณเองนะ เวลาเราจะดูว่ารอบถัดไปมันจะเป็นเลขอะไร เรากด refresh หน้าจอนะฮะ refresh หน้าจอ นะเดี๋ยวผมขยับกล้องนี้ ตรงนี้ ถ้าท่านใช้ Google Chrome บน Mac อยู่ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็น PC ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่ง หรือถ้าเป็นบนมือถือก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นการรับค่าใหม่นั่นเองนะครับ ไปต่อครับ เลขรูดก็มีนะฮะ เลขรูดนะครับ ทุกๆครั้งโปรแกรมจะบอกว่าควรเล่นอะไรนะครับ เหมือนกับแอดมินบอกเราในห้องไลน์ฮะว่ารอบถัดไปเราควรเล่นอะไร แต่ว่าอันนี้มันจะดีกว่า เพราะว่ามันมีสูตรเยอะกว่า เราไม่ต้องเลือกตามแอดมินก็ได้ แล้วเลือกเองก็ได้ ในอนาคตถ้าเราเก่งแล้วเราเลือกเองเลยนะครับ แล้วก็มันทำงานเอง 88 รอบ ทุกๆ 15 นาทีนะครับ ไม่ต้องรอคนวางนะฮะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลือกเองเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขวินนะครับ ยังมีเลขจออีกนะฮะ แค่นั้นไม่พอฮะ ยังมีเลขอื่นๆอีกฮะ เมนูนี้นะครับ ตัวนี้ เตือนตองนะครับ ว่ารอบถัดไปจะตองหรือไม่ตอง และจะตองเลขอะไรนะครับ อันนี้โปรแกรมก็บอกนะครับ สำคัญสุดนี่มีเลขไหลครับ เลขไหลนี้ผมเคยทำวิดีโอไว้แล้วนะครับ เดี๋ยว ท่านหาดูได้ใน YouTube นะครับ ว่าโปรแกรมเลขไหลลองค้นหาดูนะฮะ จะมีสอนอยู่ตรงนี้ผมขอผ่านนะ เดี๋ยววิดีโอจะยาวจนเกินไป นะครับ สองตัวตรงนะครับ อันนี้ก็โปรแกรมก็คำนวณให้เอง ท่านไม่ต้องทำอะไรครับ แค่เปิดมาแล้วก็ผลรอให้เอาไปใช้งานเลยนะครับ ตรงนี้ บริเวณนี้นะครับ มีบนมีล่างแยกให้เลย รอเอาไปใช้งานเลยครับ ท่านไม่ต้องคำนวณ โปรแกรมตั้งค่าไว้ให้ละ นะครับ ที่สำคัญสำหรับนอกจากเลขยี่กีแล้วยังมี เลขหุ้นนะครับ แล้วก็หวยรัฐบาลด้วยนะฮะ นี่ฮะเยอะไปหมดเลย นะครับ อย่างเช่นหุ้นเช้านี้เราอยากจะรู้ว่าน่าจะเล่นเลขตัวไหน ก็แตะเลยครับ มาดูนะฮะ คำนวณให้ แยกเป็นบนเป็นล่างนะครับ โปรแกรมบอกว่าควรจะเล่นตัวนี้นะครับ หรือว่าถ้าชอบเลขล่างก็เล่นตัวนี้ หรือถ้าท่านไม่อยากตามโปรแกรม ด้านล่างก็มีให้ครับนี่ฮะ สูตรจะอยู่ด้านล่าง แต่ทีนี้เราก็อาจจะงง เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้เลขพวกนี้มันจะตีค่าออกมายังไง ให้แตะที่ตัวเลขใดๆบริเวณนี้ฮะ แตะเลยครับ สีแดงก็ได้ สีขาวก็ได้ หรือบริเวณไหนก็ได้ มันจะมีผลเลขออกมาแบบนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะแตะให้ดู นะครับ โอเค ขอให้นิดนึงนะฮะ มันจะมีเลขพวกนี้ออกมานะครับ เห็นไหมฮะ เป็นผลการคำนวณแบบละเอียดเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้นะครับ <coughs> นะครับ หลักๆคร่าวๆก็ประมาณนี้ฮะ อยากได้เลขตัวไหนก็กดเลย หวยลาวก็มีนะครับ หวยเวียดนามก็มีนะครับ ผลคำนวณอยู่ข้างล่าง เอาพวกนี้นะฮะไปแทงนะครับ โอเคครับ สาธิตการใช้งานเบื้องต้นเท่านี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ